ตดเหม็นจริงอ่ะใส่ถุงเท้าค่ะ
อาใส่ถุงเท้าให้หนู
โอ้ยปหนึ่งแล้วค่ะ จะจบปหนึ่งแล้ว จะจบเทอมหนึ่งแล้ว จะปิดเทอมเทอมหนึ่งแล้ว เดี๋ยวขึ้นเทอมสองปหนึ่งเทอมสองแล้ว ใส่ถุงเท้าเองจ้า อ่ะ ใส่เองเร็ว
ปหนึ่งทับสอง
ๆบปหนึ่งเทอมสองเขาเรียกเทอม
ปหนึ่งเทอมสอง
มันจะมีการเรียนไปสักพักหนึ่งแล้วก็หยุด หยุดเดือนหนึ่ง
หยุด หยุดหนึ่งปีเหรอ
คุณครูคุณครูยุคุณครูยุคุณครูสอนปสองเนี่ย ครูยุ หยุดไม่ใช่หนึ่งปีหนึ่ง
อยากให้หยุดหนึ่งปีสามปีห้าปีบ้าง
ฮะ โอ้ยไม่หยุดนานขนาดนั้นหรอก หยุดนานขนาดนั้นก็ไม่ได้หนังสือแล้ว
อ่า ไป
เมื่อวานแม่เมื่อวานแม่ไปไหนนะแม่โทร
ไปอยู่ แบบอยู่บนหลังคาเจ้าไหน ห้าปีเลยก็ได้
ใส่ถุงเท้า
เออเออ เชียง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  เชียง เชียง เชียงเชียงเชียง เชียง
เอาพริกสีขาวขึ้นอยู่ข้างบนหน่อย เอาสีดำไว้ข้างล่าง
แต่
แต่ก่อนนั้นเขาบังคับนะว่าต้องเป็นเท้าขาวถุงเท้าขาวเท่านั้น เอาไปเอามานักเรียนมันก็เล่นดื้อขึ้นดื้อขึ้นทุกวันเนาะถุงเท้าดำมันซักยากเอ้ยถุงเท้าขาวมันซักยาก
ทำไมอ่ะ
ก็มันเปื้อนไงพอมันเปื้อนก็ดูไม่สะอาด ก็เลยให้เป็นถุงเท้าสีดำซะ พื้นดำข้างบนขาว ประเทศไทยก็เลยมีถุงเท้ารุ่นเดียวเนี่ยแหละ รุ่นอื่นๆไม่ค่อยมี เอา
รุ่นแบบ
ใส่กับยูนิฟอร์ม
เอมิกติงนอง
เอ้ยมิกซิน่า
โอริจินอล
original
ชองเรียกชิโน่ เชียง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 
ซื้ออะไรกับน้าไหม
เอโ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 ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะโอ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 
เราจะซื้ออะไรเปล่า เราจะกินอะไรไหมน้าน้าถาม ฟิว จะลงซื้อกับน้าไหมนี่
อืม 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 โอ้ โอ้
ไปไหน ท่าทางขนาดร้านข่อย ฟิล ฟิลครับ ฟิลตรงนั้นมันเปื้อนออกมามันมันขยะอุ้ยไม่ใช่ติดมันหมดแล้วบ่ มาออกมา มันมันตรงนั้นน่ะ นะไปรับซื้อน้ำมันแล้วหนูไปทำไมตรงนั้นลุกขึ้นมาดู มีไหม
ไม่มี
ลุกขึ้นมา อย่าเล่นดื้อหลาย เลิกได้แล้วโตแล้ว ตัวเท่าควาย ควายน้อย
ลูกค้าอยู่
มันมันมันเปื้อนตรงนั้นนะอย่าไปเล่น
มัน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 
มานั่งนี่
มัน
โอ้ย
เอโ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 ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะโอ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 
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ไปนั่งโน่นเลย คาดเข็มขัดนิรภัย คออาดอ คาดคอเอกมอ เข็ม คออาดอ ขัด
ขาด
นออีนิรออาระแต่ว่ารออาระไม่มีสระอะนะเป็นปะวิสัญชนี เออเป็นไม่ปะวิสัญชนี
แล้ว แล้วไม้อะไร
ไปสะพายกระเป๋า
ไม้อะไรชื่อชื่อยาวที่สุด
ไม้อะไรครับ
พยัญชนะอะไรชื่อยาวที่สุด
ไม้มะลายเหรอ ฮะ ไม้หันอากาศ ไม้หันอากาศไม้มะลาย ไม้หันอากาศยาวสุด
ไม่หมายถึงชื่อยาว
ไม่รู้ครับ
สระโอใช่ปะ
สระโอยาวสุดเหรอ นี่พี่ปสี่นะแฟนนั่นนี่ไม่ใช่
หอโอหอตอโอโต หอโอหอตอโอโต พออีพีเมฆพี่ตอโอโต ดอยใจ กอยเกลอเอเลพี่โตใจเกเร
<laughs> โอ้โอ้โอ้ พี่โตใจเกเร I drop you here and get get to your
อ่า
get to your backpack quickly.
แป๊ะ
Do you do you have money? Do you have money?
มีแล้ว
Mm, okay. You want more?
No no no
Okay.
เอาใหญ่ใหญ่ใหญ่มานี่มานี่มานี่
<laughs>
ห้าล้านหนึ่ง
Ten baht.
เนี่ย
Thank you. Say thank you.
Thank you.
Okay. See you. Bye. เชิบเชิบเจ็ดนาที